ย้ายหมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปฏิบัติการฆ่าเหาอย่างต่อเนื่องภาค2มีคนถามกันมาเยอะมากเลยว่า ยาฆ่าเหาที่คุณครูใช้เนี่ยใช้ยาฆ่าเหายี่ห้ออะไรนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อ เอาข้ามเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำดีกว่า <laughs> นี่คนนี้เป็นคนนำเข้ามาค่ะ คุณตุ่นคุณตุ่นคุณตุ่น <laughs> นี่นะคะคุณตุ่นเป็นคนนำเข้ามาค่ะ
ค่ะนำอะไรคะ
นำยาฆ่าเหา <laughs> ยาฆ่าเหาเขาบอกว่า
คุณนำเหาเข้ามา
ขอดูอย่างแบบชัดเจนนี่ยาฆ่าเหานะคะ เรียกอ่านว่าเอาข้ามแชมพูกำจัดเหาเขาถามว่าซื้อได้จากที่ไหนคะคุณตุ่น
ใช่ค่ะ แถวโลตัสแถวบิ๊กซีมีหมดเลยค่ะ
อ๋อที่โลตัสบิ๊กซีก็มีนะคะ
ค่ะ
ลง
วัดสัน
ออกเสียงว่าอะไร
วัดสัน
เอาคำ
ที่วัดสัน
ที่วัตสันก็มีนะคะ ที่วัตสันมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วพอแกะกล่องออกมาก็จะเป็น ซองแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีซองข้างใน แกะออกมาก็จะมีสองซองแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสารสกัด จากธรรมชาติรากหนอนตายหยาก <laughs> แค่ชื่อก็น่าจะแบบฆ่าเหาได้แบบดีมากอยู่แล้ว ไปดูดีกว่า ขอบคุณมากค่ะคุณตูน
จ้า
นี
หมักไว้ก่อน3
่
ถึง 4 นาที
หมักอะไรนะคะ
หมักหมายถึงว่าสระพอสระแล้วก็หมักไว้
อ๋อ
หมักไว้แล้วก็
วิธีใช้คือหมักไว้ 3-4 นาทีนะคะ
4 นาที
แล้วเวลาสระก็หวีให้มันออกกับฟองใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เอาไหนไหนไหนเวชอ โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยมีฟองเลย นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเหากระเด็นออกมา
เหากระเด็น <laughs> เหากระเด็นออกมายัง ไหนดูสิแน่ปฏิบัติการฆ่าเหาอย่างต่อเนื่อง
ไอ้นั่นไม่มียาสระผมเลยล่ะ
ฮะ ไหน
มีแล้วค่ะ หนูหวีไปเรื่อยๆมันก็หายไปเรื่อย
ฮะ
หนูหวีไปเรื่อยๆยาสระผมมันก็หายไปเลย
หรอ แล้วจากรอบแรกที่ฆ่าที่สระผมไปนี่ดีไหม
ก็ดี
ไหนใครที่สระไปรอบแรกตั้งแต่รอบแรกคราวที่แล้ว เหาดีไหมเดาดีขึ้นไหมดีขึ้นเหาน้อยลงไหมคะ อันนี้ดีช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนดีมากเลย แน่ ไหน ว้าว กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอม นี่ไหนใครสระเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม รู้สึกยังไง เย็นหัว ไหนไหนไหน
ของใครไม่รู้
อะไรลอย
เนี่ยเหา
อะไรลอย เหาทำไม
ไม่รู้มันลอยมาของใครไม่รู้
<laughs> เหาใคร เหาใครลอยมา
นี่แหละค่ะเหาคนนี้ เหาหนูเองค่ะครูขา
เหาลอยมา นี่นี่ ว้า ตัวเบลอ
ไปสระผมทุกวันเข้าใจเปล่า
นี่มือโปรในการสัก <laughs> มือโปรในการฆ่าเหา มันเกาะกับฟองมา
ตัวดำๆมันตัวใหญ่เลยนะครู
เกาะกับฟองมา บ๊ายบาย